นะคะจากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะเพจอัญมณีเพชรเกร็ดแก้วผู้สื่อตำนานพญาเพชรภัทรนาคราชและพระชายานยาลินทัศนีเทวีรวมถึงสื่อสารธรรมะดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรมาแบ่งปันลูกหลานนะคะและยังเป็นประธานการสร้างองค์ท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะหรือปางบารมีสูงสุดนะคะในการช่วยลูกหลานปกป้อง จากภัยพิบัตินะคะที่วัดแสนสุขจังหวัดชลบุรี ก็วันนี้เป็นคำถามที่ว่านะคะบางคนบอกว่าถ้าอยากปฏิบัติแบบให้มันจริงจังไปเลยเนี่ยน่าจะแบบไปป่าช้าไปแบบคอร์สเคร่งๆที่แบบว่าเหมือนกับดูซากศพดูอะไรนะคะเหมือนกับที่ปฏิบัติแบบ ดูจิตที่บ้านหรืออะไรมันไม่จริงจังมันเหมือนกับไม่ได้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยในความคิดเขาอะนะคะคือตรงนี้พี่มินว่ามันแล้วแต่จริตคนนะคะบางคนเขาก็เคยประพฤติปฏิบัติมาแบบในทางนั้นอะไรเงี้ยก็อาจจะมีความรู้สึกเลื่อมใสศรัทธาในแนวปฏิบัติแบบนั้นแต่ทีนี้ ถ้าเราศรัทธา หรือว่ายังไงเราลองดูก็ได้ <laughs> นะคะไปลองดูก็ได้แต่ว่าทีนี้เนี่ยมันก็จะ บางคนเนี่ยหลายคนไปปฏิบัติแบบนั้นก็ไปด้วยศรัทธาหรือว่าไปด้วยความอยากปฏิบัติธรรมให้มันดีเนี่ยแหละนะคะมีความตั้งใจดีแต่พอไปแล้วเนี่ยเหมือนกับไม่ได้สะสมมาทางนั้นน่ะก็เกิดเป็น feedback ที่กลับมาเหมือนกับไม่เอาเลยอะขยาดนะคะอย่างคนไปดูซากศพเนี่ยถ้าใจไม่แข็งพออย่างเงี้ยก็คือเหมือนกับหลอนประสาทหลอนไปเลยอะไรเงี้ยก็มีนะคะก็มีก็ ทีนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะ ต้องพิจารณาให้ดีๆเหมือนกันนะคะแต่อย่างพระพุทธองค์ทรงสอนสติปัฏฐาน4ไว้เนี่ยก็สอนในเป็นทางสายกลางนะคะเป็นทางสายกลางคือ จิตปัจจุบันนะคะปัจจุบันจิตมีอารมณ์รับรู้อารมณ์ไหนก็อันนั้นนะคะและอารมณ์เนี่ยก็มีอารมณ์รูปรูปก็คือเนี่ย หยาบๆเนี่ยที่เรารู้สึกได้อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็นามอารมณ์ของนามก็เช่นความรู้สึกนึกคิดต่างๆนะคะความจำได้หมายรู้อยู่ดีมันผุดเรื่องราวต่างๆขึ้นมาหรือผุดเรื่องราวแล้วเกิดความรู้สึกแบบไหนอยู่ดีๆหน้ามาก่อน หน้าคนหนึ่งมาก่อนความรู้สึกที่มีต่อคนคนนั้นก็ค่อยตามมาอันนี้ก็เป็นความจำได้ในความรู้สึกหรือว่า เหมือนกับ สถานที่ที่เราเคยไปแล้วเกิดมีเหมือนกับจำได้ว่าสถานที่นั้นเป็นสถานที่ที่เราเคยมีความสุขอะไรประมาณนี้มันก็จะคือเป็นสัญญาของความรู้สึกนะคะถามว่าความสุขนั้นกำลังเกิดขึ้นกับเราไหมก็เกิดขึ้นจากการเรียกคืนของการจำได้เนี่ยเหมือนกับเวลาที่เราทำบุญนะคะแล้วเราก็นึกถึงบุญแล้วเราก็เกิดปิติอีกครั้งเนี่ยพวกนี้มันเป็นอารมณ์ที่มาทางขันธ์นะสัญญาขันธ์หรืออะไรถ้าเกิดเรา ไปเรียนตรงภาษาพระนะคะพี่มินก็ไม่ได้เรียนมากนะคะเรียนพอแบบ แค่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร <laughs> อะไรประมาณนี้เหมือนกันนะคะเพราะว่าเราเคยเป็นแบบคนที่ตั้งใจเรียนนะเวลาพ่อแม่ครูบาอาจารย์เทศอะไรนะจดว่าจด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 ยิกเลยนะคะแต่ว่าอ้าว ไปไปมามาอ๋อตอนที่จดมันเหมือนกับ ความที่เป็นสติในการรับรู้ฟังเทศเนี่ยมันไม่ค่อยมีแต่มันไปเป็นสติที่ตั้งที่จะจำเขียนให้ได้ทุกคำอะไรประมาณเนี้ยนะคะมันก็เลยรู้สึกว่ามันต่างกันนะคะมันต่างกันคือเอาจิต เอาสติฟังนะตอนนั้นแล้วได้แค่ไหนได้แค่นั้นดีกว่านะคะแล้วจากนั้นเนี่ยมันก็ทบทวน ในการลงมือปฏิบัติเนี่ยคือตัวตำราแท้อยู่แล้วนะคะตำราของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่ใช่ไม่แท้นะแท้แต่ว่าเป็นแท้จากประสบการณ์ของท่านเงี้ยเรากำลังนำประสบการณ์ของท่านมาทบทวนของตัวเองก็ทบทวนด้วยการคิดการพิจารณาตามนะแต่ว่าเวลาที่มันจะเกิดเป็นสภาวะเงี้ยเราก็ต้องลงมือปฏิบัตินะคะดังนั้นก็คือไม่มีถูกไม่มีผิดนะพี่มินว่านะคะไม่ใช่ว่าอันนี้ใช้ไม่ได้เรื่องอันนี้ผิดอย่างเงี้ยพี่มินว่า จริงๆแล้วพระพุทธองค์ทรง เหมือนกับสติปัฏฐานเนี่ยค่อนข้าง <laughs> พี่มินรู้สึกว่าสติปัฏฐาน4เนี่ยเป็นอะไรที่เหมาะสมอยู่แล้วนะคะเหมาะสมดีงามพระพุทธองค์ที่ท่านบำเพ็ญบารมีมาเนี่ยก็มาตรัสรู้วิปัสสนากรรมฐานเนี่ยแหละไม่ได้ตรัสรู้สมถะไม่ได้ตรัสรู้แค่ อะไรนะดูอสุภกรรมฐานหรืออะไรอันนั้นสมถกรรมฐานนี่เขาพิจารณามาก่อนหน้าที่พระพุทธองค์จะทรงตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าอยู่แล้วนะคะแต่ว่าสิ่งที่พระพุทธองค์ไม่มีศาสดาอื่นตรัสรู้เลยคือวิปัสสนากรรมฐานดังนั้นที่ท่านสอนอันนี้อยู่แล้วนะคะเราก็ศึกษาเอาตาม ที่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ถ่ายทอดออกมาได้นะคะถ้าเกิดเหมือนกับพี่มิ้นเห็นนะวิปัสสนากรรมฐานมีหลายที่พูดเงี้ยแต่เราก็ไม่ใช่คนเก่งอะไรที่จะแบบยังไงอะที่จะไปนั่งตัดสินใครนะเราถึงแบบไม่เวลาแบบบางทีก็เอาของพระองค์นี้มาถามอะไรเงี้ยเราจะแบบไม่เราไม่ก้าวก่ายดีกว่าแต่ว่าเอาเป็นว่าก็พี่มิ้นแชร์พ่อแม่ครูบาอาจารย์อันไหนนะก็อันนั้นแหละ <laughs> เราก็ใบ้ว่าอย่างนี้แล้วนะคะแต่เราจะมาให้เราเป็นใครก็ไม่รู้มานั่งบอกว่าอุ้ยพ่อแม่ครูบาอาจารย์นี้ผิดอันนั้นถูกเนี่ยมันโอ้เราแบบแทบที่จะเป็นธุลีดินอะเราไม่กล้าอยู่แล้วเนาะเราเอาแค่ว่าเราปฏิบัติอย่างนี้ก็แล้วกันแล้วมัน work แบบนี้ก็ แนะนำแบบนี้นะคะพี่มิ้นไม่กักนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยเราแชร์ตลอดเลยนะคะก็อยากให้ทุกคนได้ฟังของจริงของจริงสำหรับพี่มิ้นนะแล้วพี่มิ้นก็คือปฏิบัติตามแนวทางนี้โดยมีเสด็จพ่อองค์เพชรมาต่อยอดถามว่าเสด็จพ่อองค์เพชรต่อยอดอะไรก็ไม่ได้สอนวิธีอะไรใหม่เลยเพียงแต่ว่าเวลาในทางปฏิบัติเนี่ยบางทีมันลืมไงนะคะปฏิบัติไปสมมุติว่ามีความโกรธเกิดขึ้นโกรธหนอโกรธหนอเอ้ยยังไม่ทันโกรธหนอเพราะว่าสิ่งที่มันลืมคือมันลืมที่จะกำหนดอะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วลืมท่านก็บอกอ้าวก็มีสติสิในช่วงแรกๆนะเพราะว่าตอนนี้ปฏิบัตินี่ก็โอเคแล้วแหละท่านก็ยังไงอะไม่ได้ ยังไงอะท่านก็บอกว่าก็มันไม่ต้องสอนอะไรละเตือนสติตัวเอง <laughs> ให้เป็นผู้ใหญ่นะดูแลตัวเองอย่างเงี้ยนะคะ ก็แต่ในช่วงแรกๆอย่างเงี้ยไอความเขาเรียกว่าอะไรนะทางที่จะเป็นสติปัฏฐานในความเชี่ยวชาญของเราเนี่ยมันยังไม่ค่อยมีอะนะเหมือนกับร่องมากกว่าร่องของปัญญาที่ใช้วิธีปฏิบัติแบบเนี้ยยังไม่ค่อยมีท่านก็มาเตือนอ้าวทำไมไม่กำหนดอะไรอย่างเงี้ยนะกำหนดไป หรือว่าทำไมแล้วกำหนดไปมากำหนดก็ไม่ได้พอกำหนดไม่ได้ปุ๊บก็นั่งบ่นในใจตัวเองอย่างนั้นอย่างนี้ดราม่ากับตัวเองเงี้ยท่านก็บอกอ้าวเนี่ย เกิดความขัดอกขัดใจไม่ได้ดั่งใจทำไมไม่กำหนดเนี่ยท่านก็บอกเงี้ยนี่คือการต่อยอดนะคะที่พี่มินมักจะพูดก็คือเตือนสติอะแค่นั้นเองนะคะแล้วเราก็จำเป็นที่จะต้องลงมือท่านถ่ายทอดสติปัญญาให้เราไม่ได้นะคะ อันนี้พี่มินอยากจะบอกเลยว่าทุกคนที่หลายๆคนที่แบบอยากจะมีเทพมาสอนอยากจะอะไรคือมันคือยังไงมันไม่ใช่ลักษณะที่แบบว่าจะพิเศษอะไรกว่าใครหรอกค่ะก็คือก็เหมือนกับการที่มีองค์สักองค์มาเตือนสติแต่ทีนี้ท่านก็ไม่ได้เตือนตลอดนะเพราะไม่งั้นเราจะไม่มีสติที่จะเตือนไปของตัวเองสติที่จะเตือนตัวเองควรจะเป็นสติที่การที่ฝึกฝนอบรมอย่างต่อเนื่องเราก็อบรมอย่างต่อเนื่องสิจะได้มีสติมาเตือนตัวเองไม่ต้องเป็นสติจากเทพพระองค์ไหนนะคะอันนี้ก็คือพี่มิ้นก็ไม่ได้ตามหาเทพในฝันหรือว่าเทพอะไรที่แบบมาเป็นครูบาอาจารย์ข้างในเราไม่เคยอยากจะมีเลยนะคะไม่ได้เป็นสิ่งที่ ยังไงอะอยากจะมีแต่พอดีก็มีด้วยตามเหตุปัจจัยอะไรเงี้ยแต่พี่มิ้นที่พูดแบบนี้ก็เพราะอยากจะให้ทุกคน รู้ถึงเรื่องของความจำเป็นว่าไม่ได้แปลว่าต้องมีอย่างนี้ถึงจะปฏิบัติได้เก่งหรืออะไรนะคะพี่มิ้นเองก็ยังต้องปฏิบัติศึกษาอยู่อีกมากมายนะคะอย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายองค์ก็ไม่ได้มีเลยเทพนะคะท่านก็ โอ้โหสุดยอดเลยนะคะละทุกข์ได้ละอะไรได้เนี่ยก็คือแปลว่าไม่จำเป็นที่จะต้องมีเทพนะคะ ที่ในจะมาสอนทำอะไรส่วนบุคคลอะไรแบบนี้นะคะดังนั้นก็ขอฝากสำหรับคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะก็พิจารณาเอา นะคะพิจารณาเอาเรา จริงๆแล้วเนี่ยนะคะถ้าเกิดแบบ ขอให้ทำเถอะปฏิบัติ <laughs> นะคะขอให้ทำเถอะปฏิบัตินะคะมันสร้างเหตุปัจจัยแล้วถ้าเหตุปัจจัยเราทำอย่างเข้าอกเข้าใจแล้วนะพี่มิ้นว่ามันก็ถึงจุดนั้นได้เองนะคะโอเคงั้นพี่มิ้นก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่องนะคะช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะเพื่อเป็นการเผยแผ่ธรรมบารมีที่แท้จริงของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรพญาเพชรภัทรนาคราชองค์นาคาธิบดีลำดับที่6นะคะพี่มิ้นเป็นผู้สื่อสารว่าท่านคือเทวดาพระโสดาบันเราพูดคำนี้เป็นคนพูดด้วย <laughs> นะคะเราก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอกแต่ว่าเราประมวลได้เองและเรามีข้อมูลเพียงพอนะคะที่จะกล้าพูดใช้คำนี้เราไม่ได้เป็นพระเนาะเรา สามารถพูดตรงนี้ได้อย่างชัดเจนเพื่อที่จะให้ ลูกหลานรู้บารมีท่านแต่จริงๆเนี่ยการคำพูดอ่ะมันไม่สำคัญเท่ากับธรรมะที่ท่านถ่ายทอดหรอกคือทุกคนรู้ได้เองนะคะนี่คือบารมีที่แท้จริงนะคะไม่ใช่เป็นเทพที่ให้ทุกคนมากราบไหว้ขอพรแต่ท่านเป็นเทพที่นำพาความจริงนะคะให้ทุกคนทำพรของตัวเองแล้วท่านถ้ามีบุญสัมพันธ์จึงช่วยได้นะคะนี่พี่มิ้นก็อยากจะให้ทุกคนช่วยกันเผยแผ่พระบารมีของเสด็จพ่อนะคะไว้นะคะก็แชร์ช่องกันไปเยอะๆนะคะแล้วก็เพจอัญมณีเพชรเกร็ดแก้วนะคะ IG เกร็ดแก้วนาคาเทวาค่ะสวัสดีค่ะ